ไปส่งอเล็กกันนะ
Half Thai Irish.
HalfThai Irish.
Half Thai Irish.
หมู่บ้านนี้มีสัญลักษณ์ของเกวียนด้วยนะคะ เกวียนเกวียน
So.
<laughs> ส่งพี่อเล็กกันก่อน แล้วเดี๋ยววันนี้ฮันน่ากับโอลิเวอร์จะมาหาเรานะ <laughs> เอากล่องอาหารลงมาด้วย <laughs> สวัสดีครับ นี่คือโรงเรียนของอเล็กบอกสิลูก บอกสิ
สวัสดีค่ะอันนี้โรงเรียนของพี่อเล็ก
<laughs> เก่งมากครับ <laughs> เดี๋ยวรอกัน
สวัสดีค่ะ มาพบกับ HalfThai Irish ในเวลา 7 โมงเช้าแบบนี้ทุกๆวันนะคะ
<laughs> ใส่ได้ไหม ใส่
วันนี้นะคะหลังจากที่ไปส่งน้องอเล็กไปโรงเรียนกันแล้ว
Good boy
ก็จะพาน้องโอแลนไปซื้อของนิดหน่อยค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนเอาไว้ค่ะว่าให้มาทานอาหารเที่ยงที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะคะ
ระวังหัว School school
กะว่าเมนูวันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ แต่ว่ายังขาดถั่วงอกกับผักชีอยู่
เดี๋ยวมันมิ เอานี่เก็บไว้นี่ก่อน
จะพาน้องโอแลนไปซื้อค่ะสำหรับคลิปนี้ไปดูกันค่ะว่าน้องโอแลนช่วยคุณแม่จ่ายตลาดยังไงนะคะ
ไปตามอเล็กไปลูกไป
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ใช่ไหม <laughs> ไป ไป โอลิเวอร์จะมาหาลูก ไป ไปเลย
Bye bye, bye bye, big bye.
ชน <laughs> It's okay, just leave it.
I get my bed.
Okay. อ่ะมามิถือให้ Good boy. ลง ลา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 
I gotta go see you, Mommy.
Oh, a big wheel of the tractor, isn't it?
Yeah. I got three.
Oh, oh, that's all the wheels. And how many colors can you count?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Seven?
Yeah.
Wow, that's a lot. That's a big wheel.
I gotta go.
A tractor.
Gotta go see you.
Tractor wheel.
Baby, mommy,
<laughs> นั่งทางนู้นเหรอลูก เอ้ย มา เอ้ย นั่งที่อเล็กเหรอลูก นี่นี่นี่รถเข็นของหนู อย่าไปเกยขวดมันจะแตก <laughs> นี่มาเอาอันนี้นี่ เอา butter นี่เร็วๆนี่หยิบเอา butter เปิดตู้เอา butter หนึ่งอัน เอาอันใหญ่ๆนะ เอาอันใหญ่ๆ นี่ อันนี้ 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 อันนั้นมันอันเล็ก เอาอันใหญ่ อ่ะฮะ เอาอัน big ใหญ่ๆ โอเค good boy เก่งมาก อ่ะ เสร็จแล้วปะ ไปได้ กลับบ้าน ไป อย่าชน นี่เข็นไปนี่ นี่มาทางนี้ นี่ใส่ตู้สแกนนี่ มาวางบนนี้เร็วๆนี่เอาของมาวางบนนี้ นี่อ่ะ จะได้หยิบง่ายๆอ่ะ เอาวางไว้เก่งมากอ่ะ วางอีก put it up โอเค that's it good boy เรียงสวยมากลูก
นานา
หนักหนักหน้าหน้าหนักหนักเลย โอเค วางให้หมดเลยนะ
เซนี่
อือฮะ วางสวยมากลูก good boy วางอีก วางอีก <laughs> เก่งมากอ่ะ ใส่คาด belt belt เร็ว belt
น้องโอแลนก็สนุกกับการช่วยแม่ซื้ออาหารในวันนี้มากเลยนะคะ ถึงแม้ว่า
belt ก่อน
รถเข็นจะบังคับยากสักหน่อย แต่น้องก็ไม่ยอมให้แม่ช่วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอด
โอ้ล็อกตัวเองได้ด้วยเหรอลูก
แล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง
โอเคมาไม่ผูกให้
HalfThai Irish ด้วยนะคะ วันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ